เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวย พื้นที่กว้างขวางนะครับแปลงนี้บรรยากาศก็ดีด้วยโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ แต่ก็มีเพื่อนบ้านมองเห็นกันครับอยู่แบบกระจายกระจายครับอยู่ห่างๆกันไม่แออัดครับเงียบสงบเป็นส่วนตัว ผ่อนถูกด้วยนะครับ แปลงนี้ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง บ้านเดี่ยวพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แปลงนี้มี สอง ห้องนอนนะครับ ห้องใหญ่ๆเลย ห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่ แล้วก็มี สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ที่จอดรถทำให้เรียบร้อยครับ ภายในบ้านตกแต่งอย่างดี ใช้วัสดุอย่างดี โปร่งโล่งสบาย กว้างขวาง ห้องน้ำสวยๆเลยครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตร เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเขาทำให้ครบพร้อมอยู่ ของแถมก็มีครับ แถมแอร์ให้ด้วย ซิงค์ล้างจานติดตั้งให้พร้อม สวยบรรยากาศดีนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ บ้านสวยๆทำเลดี ราคาไม่แพง เปิดมาที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ แปลงนี้ อยู่ในอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ